สวัสดีครับ ขอสวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆสู่โม้อีกนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ผมก็มีข่าวมาฝากเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลชายนะครับของประเทศไทยเราได้เจอกับทางเจ้าภาพกัมพูชานะครับ ประเทศไทยเราแพ้ประเทศกัมพูชานะครับ โดยที่ทางกัมพูชาชนะประเทศไทยเรา สามต่อสอง เซตนะครับ ชนะ สามต่อสอง เซตนะครับหลังจากที่การแข่งขันจบสิ้นลงนะครับ กองเชียร์ฝั่งประเทศไทยเราก็มีการเดินออกจากสนาม เดินลงออกจากสนามครับ ในขณะที่พาการเดินลงออกจากสนามนั้นนะครับ ทางด้านหน้าก็มีทีมกองเชียร์ฝั่งกัมพูชานะครับ หรือเขมรนั่นเองนะครับ เขมร พวกเขมรนะครับ มันรออยู่ด้านหน้าทางลงนะครับ แล้วพากันตะโกนไล่คนไทยเราให้กลับประเทศไปนะครับ ซึ่งมันพากันด่าว่า Thailand go home Thailand go home อย่างสนุกสนานอย่างดุเดือดนะครับ ซึ่งทำให้ประเด็นนี้เองนะครับ ทำให้ทั่วโลกเขากลับมองว่าเขมรจริงๆแล้วเป็นถึงเจ้าภาพนะครับ เขมรเนี่ยเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง หรือว่าซีเกม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับเจ้าภาพกลับทำตัวน่าอุบาท น่ารังเกียจไร้อารยธรรม ไร้จริยธรรมนะครับ ทำตัวไม่เหมาะสมนะครับ ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นเจ้าภาพเลยนะครับ มีการมาตะโกนไล่กองเชียร์ชาติอื่นแบบนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งที่เจ้าภาพจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับประเด็นนี้เองนะครับทำให้ทั่วโลกนะครับ ชาวอาเซียนเราก็พากันตำหนิกัมพูชา โดยเฉพาะเวียดนามนะครับ พากันถล่มกัมพูชายับเลย ด่ากัมพูชาเละเทะไปหมดเลยครับ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับเป็นมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เป็นถึงเจ้าภาพแต่แสดงพฤติกรรมแบบกุ้ยนะครับ มันไม่ต่างกับในยุคสมัยที่สุวนันท์คงยิ่งที่เคยหลุดปากว่านครวัดเป็นของไทยแล้วทำให้พวกเขมรครับไม่พอใจแล้วประท้วงที่สถานทูต อาการคล้ายกันนะครับ อาการเหมือนเดิม เขมรไม่มีวันพัฒนาไม่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามนะครับ เขมรก็คือเขมรนะครับ ขนาดเป็นถึงเจ้าภาพซีเกมนะครับ แต่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่ากัมพูชาไม่มีทางที่จะพัฒนาได้ไปไกลกว่านี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมแอดมินนะครับก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ายิ่งพูดไปกลัวกลัวห้ามใจไม่อยู่ กลัวด่าเขมรเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้เองก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โมอีกของผมด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Go home!